เผยข้อมูล Sony Xperia Compact รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เตรียมใช้ชิป Snapdragon เจ็ดเจ็ดห้า จี ใหม่ล่าสุด รองรับ ห้าจี คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยข้อมูล Sony Xperia Compact รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เตรียมใช้ชิป Snapdragon เจ็ดเจ็ดห้า จี ใหม่ล่าสุด รองรับ ห้าจี คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ มีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับสมาร์ทโฟนรุ่น Sony Xperia Compact ว่าที่สมาร์ทโฟนไซส์เล็กรุ่นใหม่ของทาง Sony ล่าสุดก็ได้มีการคาดการณ์กันว่า น่าจะมีการเปิดตัว Sony Xperia Compact รุ่นใหม่เร็วๆนี้ครับ โดยมีดีไซน์จอไร้ขอบ มีติ่งทรงหยดน้ำที่หน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้า พร้อมฝาหลังเงางาม แบบกระจก ให้กล้องหลังคู่ Dual Camera ส่วนสเปคของ Xperia Compact รุ่นใหม่นี้ คาดว่าจะใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดห้า จี รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมรองรับ ห้าจี มีหน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว ความคมชัดระดับ Full เอช ดี Plus พร้อมกล้องหลังเลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล และกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C พร้อมช่องต่อหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยครับ และมีลำโพงสเตอริโอแบบคู่ นอกจากนี้ครับ ยังมีการคาดการณ์กันว่า Sony Xperia Compact รุ่นใหม่นี้ จะเปิดตัวมาแข่งกับ iPhone สิบสอง mini โดยเฉพาะเลยครับ และน่าจะมีราคาใกล้เคียงกันอีกด้วยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ